สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาในโปรแกรม Blender นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าวัตถุมีขนาดใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปเนี่ย เราจะไม่สามารถมองเห็นในทั้งใน Viewport แล้วก็จากมองผ่านกล้องนะครับ ว่าเราจะแก้ได้ยังไง ก่อนอื่นเลยเรามีคิวบ์อยู่ ถ้าเราลองขยับไปทางแกน Y นิดนึงนะครับ เราลองสเกลให้ใหญ่ๆนะครับ กดตัว N แล้วเรามาพิมพ์ค่าสเกลเป็นสัก 5,000 ทั้ง 3 แกนเลยนะครับ เราลองกดปุ่มจุดใน numpad เพื่อทำการโฟกัสนะครับ จะเห็นว่าตัวคิ้วหายไปแล้วนะครับ โฟกัสเราก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะครับ วิธีแก้ก็คือให้มาที่ตรงวิวตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งค่าคลิปนะครับ การที่เรามองไม่เห็นเนื่องจากว่าตัวกล้องหรือว่าตัววิวของเรามีการคลิปว่าเราจะมองเห็นแค่ในระยะ 0.01 เมตร จนถึงระยะ 1,000 เมตรนะครับ เนื่องจากว่ากล่องเมื่อกี้ผมสเกลไปเป็น 5,000 เมตร มันก็เลยเกินระยะการมองเห็นนะครับ วิธีแก้ก็คือเราไปเพิ่มระยะใกล้สุดที่มองเห็นเป็น 10 เมตร แล้วก็ระยะไกลสุดเป็นสัก 10,000 เมตร ก็เกือบจะเห็นแล้วนะครับ เอาเป็น 100,000 เมตร โอเค ก็จะทำให้เราสามารถทำงานกับวัตถุใหญ่ๆได้ นี่พอไกลๆไปก็มองไม่เห็นอีกแล้ว ไปเพิ่มตรงนี้นะแบบนี้ไม่ว่าวัตถุจะใหญ่เท่าไหร่ เราก็แค่เพิ่มขนาดตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุใหญ่ๆได้ แต่พอเป็นวัตถุเล็กๆก็จะมองไม่เห็น เราก็แค่มาลดระยะตรงนี้ให้เล็กๆเลยนะครับ มันก็จะสามารถมองเห็นวัตถุเล็กๆได้ แต่พอผมกด Ctrl Alternate แล้วก็กดเลข 0 บน numpad นะครับ เพื่อเซตกล้องให้มาอยู่ที่วิวนี้ จะเห็นว่ากล้องก็จะมองไม่เห็นนะครับ เนื่องจากว่ากล้องไม่ได้ใช้ค่านี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่ตัวกล้อง แล้วก็มาคลิกที่ตัวกล้อง Data ตรงนี้นะครับ ให้เซตค่านี้เป็นค่าเดียวกันก็คือ 10 เมตร แล้วข้างล่างก็เป็นเซตไปเยอะๆเลย โอเคนะครับ มันก็จะสามารถเห็นได้ทั้งทางกล้องแล้วก็ทาง Viewport โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทิปเล็กๆ